นะครับว่า ขอดุอา ให้อัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงหัวใจเราก่อนอันดับแรก แล้วหลังจากนั้น ขออัลลอฮ์ให้เรามีการปฏิบัติอามัล และวันนี้เยาวชน สิ่งที่อยากฝากวัยรุ่นนะครับพี่น้องที่รัก คืนนี้ก็มีวัยรุ่นค่อนข้างจำนวนเยอะนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ พอคุยเรื่องเยาวชนนะครับพี่น้อง ผมเคยบอกกับพี่น้องว่า มุสลิมไทยเนี่ยนะครับ วันนี้มีอิหม่ามหลายมัสยิดกรรมการหลายท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน มุสลิมไทยขอบคุณอัลลอฮ์ วันนี้โรงเรียนศาสนาเรามีมาก โอกาสเผยแพร่ศาสนาเราง่าย แต่วันนี้สังคมจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างมีพลัง ปฏิเสธไม่ได้ วัยรุ่นคือกำลังสำคัญ ไม่ต้องดูมุมศาสนานะ พี่น้องดูมุมการเมืองพอแล้ว ผมไม่อยู่พรรคใครนะพี่น้องและผมก็ไม่ได้เลือกตั้งด้วย และก็ไม่เชียร์พรรคใดทั้งสิ้น แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ชี้ง่ายๆนี่ญาฮิลียะห์ วัยรุ่นมีพลังเปลี่ยนแปลงสังคม ถามว่าวัยรุ่นเปลี่ยนได้เนี่ย อัลลอฮ์ได้กล่าวในกุรอานนานแล้ว พี่น้องจำอัศฮาบุลกาฟีได้หรือไม่ เด็กหนุ่มเจ็ดคน ไม่มีไม่มีทรัพย์ ไม่มีวงตระกูล ไม่ได้เป็นนบี ไม่ได้เป็นรอซูล เป็นเด็กชาวบ้านธรรมดาเจ็ดคน แต่อัลลอฮ์ เอ่ยเรื่องราวของเขาเอาไว้ จนวันกิยามะฮ์เลย อยู่ในซูเราะตุลกะฟี ทำไมอัลลอฮ์ยกย่องเด็กหนุ่มเจ็ดคนนี้พี่น้อง จำนวนไม่ได้มากเลย อย่างเดียวครับ หนึ่งอัลลอฮ์บอกว่า อินนะฮุมฟิตยะตุน พวกเขาเหล่านี้คือคนหนุ่มวัยรุ่น แค่เป็นวัยรุ่นเนี่ย อัลลอฮ์จะยกย่องหรือยังครับ ยัง แค่เป็นวัยรุ่นอัลลอฮ์ยังไม่ยกย่อง แต่เขา ถูกยกย่องเนื่องจาก อามานูบิร็อบบิฮิม เขาอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เด็กหนุ่มอีมาน ในขณะสังคมตอนนั้นใครเป็นมุสลิมคือตาย ใครเป็นมุสลิมคือโดนฆ่า แต่เด็กหนุ่มเจ็ดคนพี่น้อง ความตายอยู่ตรงหน้า เขากลับยืนขึ้น แล้วบอกว่า ร็อบบุนาร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์ พระเจ้าของเราคือพระเจ้าแห่งชั้นฟ้าและแผ่นดินอัลลอฮ์ ความตายอยู่ตรงหน้าอัลลอฮ์ ถ้าเจ้าอิมานตายอัลลอฮ์ ถ้าเป็นมุสลิมตอนนั้นไม่มีอะไรเลยอัลลอฮ์คำเดียวพี่น้อง เด็กหนุ่มทั้งหมดเชื่อมั่นอัลลอฮ์คือพระเจ้า ยืนหยัดต่อหน้าความตาย ถามวัยรุ่นเราวันนี้นี่ เราไม่มีความตายอะไรเลยต่อหน้า สมัยก่อนละหมาดไม่ได้ ศึกษาไม่ได้ ละหมาดคือตาย เป็นมุสลิมคือตายในยุคก่อนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ทำไมเขาเข้มแข็งพี่น้อง วันนี้วัยรุ่นเราไม่มีอะไรเลย พี่น้องดูปาเลสไตน์นี่ จะเข้าละหมาดหนึ่งครั้ง จะไปอักซอหนึ่งครั้ง เสี่ยงกับความตายและชีวิต ทำไมเด็กคนหนึ่งกล้า ทำไมผู้หญิงคนหนึ่งกล้า เพราะอะไรครับ อีมานที่อยู่ในหัวใจ พี่น้องรู้ไหมยะฮูดทำอะไรกับทางบ้าน วันนี้เราออกมานอกบ้านเราไม่ฮิญาบด้วยซ้ำบางคน วันนี้พี่น้องมุสลิมที่ปาเลสไตน์ อยู่บ้านยังฮิญาบเลย อยู่ในบ้านอยู่กับสามี นางยังใส่ฮิญาบทำไม คำตอบเดียวครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะทิ้งระเบิดเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราตายขออัลลอฮ์ให้เราตายในขณะที่เราปิดเอาเราะ ยาอัลลอฮ์ เราไม่รู้ว่ายะฮูดีจะทิ้งบอมเมื่อไหร่ เราไม่รู้ว่าเขาจะถล่มบ้านเราตอนไหน รู้แต่ว่าถ้ามาความตายเมื่อไหร่ ฉันขอตายในสภาพที่ปิดเอารัต พี่น้องจึงดูนะครับว่าเด็ หนุ่มอิมานกล้ายืนหยัดกับของชั่ว ถามวัยรุ่นเราวันนี้ เราไม่ต้องไปตะโกนหน้าสี่แยกเราพี่น้องว่าเราเป็นมุสลิม เราไม่ต้องไปตะโกนพี่น้องหน้าสี่แยกไฟแดงบอกเราคือมุสลิมไม่จำเป็น แต่การยืนหยัดเราวันนี้ แค่วัยรุ่นเนี่ย ผมบอกอันดับแรกเลย ถ้าวัยรุ่นละหมาดได้ห้าเวลาเนี่ย คือสุดยอดหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงแล้วครับพี่น้องที่รัก วัยรุ่นมีทั้งวัยรุ่นติดยาวัยรุ่นสายซิ่งวัยรุ่นสกอยวัยรุ่นกระบะวัยรุ่นมอเตอร์ไซค์ ยาอัลลอฮ์ ถามวัยรุ่นนะครับพี่น้องผมเคยบอกว่า เวลาไปงานบรรยายเนี่ย ประธานจัดงานเป็นอิหม่ามบ้าง เป็นท่านนายอำเภอบ้างเป็นผู้ว่าบ้างอัลฮัมดุลิลละห์ แต่สังคม บอกว่าวันหนึ่งข้างหน้า คนจัดงานศาสนา อินชาอัลลอฮ์ประธานจัดงานบอกเป็นประธานชมรมรถซิ่ง เป็นไปได้หรือครับอาจารย์ พี่น้องว่าเป็นไปได้หรือครับวัลลอฮิอัลฮัมดุลิลละห์ผมไปบรรยายที่นคร อาจารย์มาบรรยายหน่อยนะครับเอาบอกได้โอเค พี่น้องไปถึงนครศรีธรรมราช อิหม่ามต้อนรับกินข้าวอาจารย์ อิหม่ามสกิดบอกผมว่า งานเนี้ย วัยรุ่นล้วนๆอาจารย์ กรรมการไม่ต้องยุ่งเลย แล้วยังไงครับอิหม่ามวัยรุ่นมาบอกอิหม่ามบอกกรรมการผมจะจัดบรรยายพวกผม อิหม่ามพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์มึงจะจัดเอาเลยเดี๋ยวพวกกู support วัยรุ่นลุยผู้ใหญ่ส่งเสริม ยาอัลลอฮ์คนไม่ต่ำกว่าพันพี่น้อง ผมว่าถ้าไม่พันก็เฉียด มาจากใครครับ แล้วเวลาบรรยาย สิ่งที่ผมมีความสุขอย่างหนึ่งพี่น้องแต่ไม่ต้องตาม เห็นวัยรุ่นใส่จีนมาฟังศาสนา เห็นวัยรุ่นมันแต่งตัวเดนร็อกเลย มาฟังเรื่องราวอิสลามได้ ทำไมอะครับ ผมบอกว่า วันนี้คนใส่โต๊ะฟังบรรยายเป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้เด็กวัยรุ่นอยู่ๆใส่ยีนมึงนั่งฟังบรรยายเฉยเลยนี่คือสุดยอดของวัยรุ่น